ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านครับผมพลเอกชัยชาญ ช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีให้นำเสนอร่างพระราชบัญญัติควบคุมยุทธภัณฑ์ฉบับที่พศต่อวุฒิสภา ซึ่งท่านสมาชิกได้รับฟังหลักการและเหตุผลจากเลขาธิการวุฒิสภาแล้ว กระผมขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติม เพื่อจะสรุปวัตถุประสงค์หลักของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ซึ่งมีอยู่2ประการหลักๆคือ ประการแรกเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนและผู้ประกอบการ โดยการขยายอายุของใบอนุญาตตามร่างมาตรา 7 ซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 26 ซึ่งปัจจุบันมีอายุไม่เกิน 1 ปี อาจจะเป็นภาระให้กับประชาชนในการที่จะต้องเดินทางมา ขอหรือต่ออายุใบอนุญาตจึงได้แก้ไข อายุใบอนุญาตจากเดิม เป็นไม่เกิน 3 ปีตามชนิดยุทธภัณฑ์ พร้อมทั้งแก้ไขเพิ่มเติมอัตราค่าธรรมเนียมท้ายพระราชบัญญัติให้สอดคล้องกับอายุของใบอนุญาต ตามสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันตามร่างมาตรา 3 ซึ่งได้แก้ไขเพิ่มเติมในมาตรา 5 โดยกำหนดให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้มีอำนาจออกกฎกระทรวงกำหนดอัตราค่าธรรมเนียม แต่ไม่เกินอัตราค่าธรรมเนียมขั้นสูงสุดในท้ายพระราชบัญญัตินี้ ซึ่งการคำนวณค่าธรรมเนียมมีการกำหนดร่วมกันระหว่างผู้แทนกระทรวงกลาโหมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสภาพเศรษฐกิจและเงินเฟ้ออันได้แก่กระทรวงพาณิชย์ ผู้แทนสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ผู้แทนธนาคารแห่งประเทศไทย ให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจได้ในทุก 5 ปี ซึ่งการแก้ไขดังกล่าวนั้น จะไม่ได้เป็นการเพิ่มอัตราค่าธรรมเนียมที่ประชาชนจะต้องชำระ นอกจากนี้ ยังได้ เพิ่มเติมการกำหนดวิธีการยื่นคำขอต่างๆและการขอใบแทนด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ตามร่างมาตรา 4 และมาตรา 8 ซึ่งเป็นการแก้ไข เพิ่มเติมมาตรา 15 และ 28 วรรค 2 รวมทั้งการแสดงสำเนาภาพถ่ายใบอนุญาตให้พนักงานเจ้าหน้าที่หรือเจ้าหน้าที่ศุลกากรได้ ตาม ร่างมาตรา 5 และ 9 ซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 21 และ 30 ซึ่งจะเป็นการลดภาระด้านเอกสารแก่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วย ประการที่ 2 ได้กำหนดให้จัดทำบัญชีรับจ่ายยุทธภัณฑ์และรายงานให้ปลัดกระทรวงกลาโหมทราบทุกเดือนตามร่างมาตรา 6 ซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 24 ซึ่งเดิมเป็นเพียงกำหนดให้จัดทำเก็บไว้ เพื่อให้พนักงานเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบเท่านั้น ทั้งนี้เพื่อเป็นการควบคุมและกำกับดูแลยุทธภัณฑ์ ให้เป็นไปตามรอบคอบและกลุ่มมากยิ่งขึ้น กระผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกเพิ่มเติมว่า ในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้กำหนดบทเฉพาะกาลตาม ร่างมาตรา 13 รองรับกฎกระทรวงการอนุญาตการต่ออายุใบอนุญาต และการออกใบแทนใบอนุญาตสั่งเข้ามานำเข้ามาผลิตหรือซึ่งมียุทธภัณฑ์ พุทธศักราช 2555 เพื่อใช้บังคับในระหว่างที่ยังไม่มีการออกกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและระยะเวลาในการดำเนินการ ซึ่งต่อมาได้มีการยกเลิกกฎกระทรวงดังกล่าว โดยออกเป็นกฎกระทรวงการขออนุญาตการต่ออายุใบอนุญาตและการอนุญาตและการขอรับใบแทนใบอนุญาต และการออกใบแทนใบอนุญาตสั่งเข้ามานำเข้ามาผลิตหรือซึ่งมีซึ่งยุทโธปกรณ์ พุทธศักราช 2564 ซึ่งได้กำหนดวิธีการปฏิบัติระยะเวลาในการดำเนินการในการออกใบอนุญาต และผู้ประกอบการสามารถยื่นคำขออนุญาตโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ ซึ่งจะเป็นการอำนวยความสะดวกในการติดต่อขอรับใบอนุญาตกับทางราชการ ซึ่งในขั้นคณะกรรมาธิการวิสามัญสภาผู้แทนราษฎรได้มีการปรับแก้ไขให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงดังกล่าวแล้ว กระผมจึงขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกได้กรุณาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติควบคุมยุทธภัณฑ์ฉบับที่พ.ศ. ฉบับนี้ต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ